คือน้องอารันนอนเร็วอารันเลยตื่นเช้าเลย
ทำหน้าแบบนี้ก็เสร็จอีกแล้วครับ เราก็เดินทางไป สถานีรถไฟหัวลำโพงกัน นี่ เงียบสงัด <laughs> ก็เลยพามาดูตรงติงติงทางข้ามรถไฟ
ขอบคุณครับที่พาน้องอารันมาดูรถไฟครับ
น่ารักที่สุดเลย
มามีบนอีกรอบหนึ่งได้ไหม
จัดไป แล้วก็ไปวนเลียบทางรถไฟ แล้วก็ไปสถานีรถไฟสามเสนกัน
อุ้ย
เรามาเช้ารถเลยไม่ติดเลยสามารถพาน้องอลันมาได้นะ
รถไฟมาแล้ว
นี่ สถานีรถไฟสามเสน ได้ดูรถไฟสมใจสักท
มามีรถไฟมาแล้ว
ี ได้ใส่บาตรด้วยนะ
บ๊ายบาย
พร้อมไปโรงเรียนแล้ว